สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้มี Doors นะครับผมเกม Doors อัปเดตใหม่นะครับ map ยอดฮิตนะครับ map โคตรยากโคตรมันนะครับโคตรนัวแล้วก็โคตรตึงนะครับผมวันนี้มีอัปเดตใหม่จะมีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาแนะนำวิธีผ่านด่านกันดีกว่านะครับว่า Entity แต่ละตัวนั้นจะต้องใช้วิธีเทคนิคอะไรในการผ่านกันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปตัวที่หนึ่งนะครับผมแมนเดรกนะครับหรือว่าแมนดราโกล่านะครับผมเขาจะพุ่งเข้ามานะครับ พร้อมกับแหกปากใส่เรานะฮะให้เรากด E นะครับผมจับเขานะครับผมและวิ่งไปยังหลุมที่เขาพุ่งมาหาเรานะครับผมตามเส้นลากที่พุ่งมาเลยนะครับผมนะครับจับลงหลุมแค่นี้ครับผมยัดง่ายๆเลยนะฮะก็จบแล้วนะครับผม
เข้าประตูนี้เลยไหม
อุ๊ย
ว้าย
อะไรอ่ะ
อุ๊ย Mandrake Mandrake ตกใจหมดเลย เอา เอามายัดหลุม
โอ้ไอ้ไม้ตะ
ซึ่งวิธีหลบเนี่ยมีสามแบบหนึ่งวิ่งหนีให้ไกลที่สุดแต่วิธีนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันต้องวิ่งจนออกประตูนะมันถึงจะหลุดหรือว่าให้หุ่นไล่กาฟันนะครับซึ่งก็คุณลุงหุ่นไล่กาเนี่ยจะมาฟันแมนเดรกหรือว่าแมนดาโกล่าให้เรานะครับส่วนฉากตายก็คือเราหูดับจนตายนะครับผม Third Entity นะครับผมหรือว่าเจ้าสายฟ้าฟาดนะครับฟ้าผ่าหรือปิกาจูเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับผมนะฮะซึ่งหากได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับผมแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองแวบหนึ่งนะครับผมนะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านะครับผมจะเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าอย่างรุนแรงนะครับผมนะครับให้หาตู้เข้านะฮะจนกว่าแสงสีเหลืองเนี่ยจะสงบลงนะครับซึ่งถ้าหากไม่ได้อยู่ในที่กำบังเนี่ยจะโดนผ่าตายทันทีนะครับวิธีหลบมีสองแบบด้วยกันหนึ่งคือเข้าตู้นะครับผม สองคือเข้าอาคารบ้านเรือนนะครับที่อยู่ในฉากในขณะนั้นนั่นเองนะครับ
ฟ้าผ่าน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้
อืม ฟ้า ฟ้า ฟ้าผ่าแบบใด
เออ มันผ่าซะเหลืองเลยเนี่ยเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่เข้าตู้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมต้องเข้าอ่ะ
ฉันคิดว่ามันมัน
อ่ะเข้าด้วย
มันดูเหมือนมีอะไรกำลังจะมา
ไหนอ่ะ
อืม อุ๊ย ๆ ๆ
อุ้ยอุ้ย
อะไรอะ
ไปดูเข้าตู้แล้วอะ
มันมีสายฟ้าพุ่งมาจากไหนไม่รู้ปิกาจูเหรอ
โอ้โฮ
อะไรอะ
อื้อฮือ
โอ้
มันผ่าน
โฮ ๆ ๆ
ฉันไปอะ มันเหมือนพวก Rush เลย
ส่วนฉากท้ายก็คือนะครับผมน้องจะลงมาผ่ากลางกระบาลนะผมนะครับผม แยกเป็นสองส่วนตุย Groundskeeper นะผม Groundskeeper นี่ต้องเรียกว่าเป็น Entity ฝ่ายดีหรือฝ่ายเป็นกลางผมว่าฝ่ายเป็นกลางมากกว่านะครับผมซึ่งถ้าทำตามกฎเขาเขาจะไม่ทำอะไรเรานะครับผมนะคุณลุงหุ่นไล่กาเนี่ยเป็น Entity ที่ดีนะครับผมซึ่งถ้าเราไม่กวนเขาเขาจะไม่กวนเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลุงไม่ชอบเลยก็คือห้ามเหยียบหญ้านะครับผมถ้าเหยียบหญ้าแล้วคุณลุงเห็นแล้วก็คุณลุงจะไล่เข้ามาฟันตูดเราขาดเป็นสองท่อนนะครับพร้อมกับจับเราห่อเป็นข้าวเหนียวนะครับผม
เฮ้ยอุ้ย
หือ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไร
เฮ้ยแป้ง
ว้าย
ไม่เห็นเหรอ
อะไรอะ
อ้าว
อะไร อะไรอะลุง อะไรลุง
เฮ้ย เฮ้ย คุณไปเหยียบหญ้าอะ
อ้าว
อ๋อ
อย่าบอกนะว่า นี่คือ คนเฝ้าย่า
ห้าม
โอ้โห
แล้วจะจะรู้ได้ไงอะมันจะบอกเฮ้ยเฮ้ยฉันก็เดินตามอะ
เอ้า เฮ้ยเขา เอาแป้งแป้งโดนห่อเรียบร้อยแล้วอ่ะเอา
แป้งเป็น แป้งกลายเป็นปุ๋ยเหรอ
ใช่
อ้าว
Monument Entity นะครับผมไอ Entity เสาหินนี้ต้องบอกว่าเป็น Entity ที่กวนตีนมากๆนะครับผมเสาหินแปลกๆนะครับจะเห็นตามฉากเต็มไปหมดนะฮะแต่ว่าบางทีจะมีเสาหินที่สามารถขยับได้หากเห็นเสาหินที่แปลกๆนะครับอย่างเช่นมันอยู่ตรงกลางทางบ้างหรือมันแปลกๆหรือมันขยับเข้ามาใกล้ๆเรานะครับผมเสาหินนี้นะครับผมจะมีขาเป็นแมงมุมนะครับคอยเดินวิ่งเข้ามาหาเราจากด้านหลังนะฮะแล้วก็กระซวกเราจนตายนะครับผมซึ่งเสาหินนี้ครับวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวผมแค่เรามองมันนะครับผมมองมันอย่าให้มันเดินนะครับถ้าเรามองมันมันจะไม่เดินนะครับผมจนเริ่มระยะทางไกลแล้วให้เรารีบวิ่งไปให้เร็วที่สุดนะครับผม
คือเดินข้ามฉากก็คือหายเหรอ
อาจจะใช่
ใช่ใช่ใช่เห็นเขาว่างั้น
เฮ้ย ตรงนั้นมีตะเกียง
โอ๊ยโอ๊ย
ทางขวา
เฮ้ยฉันอยากได้โอ๊ย
ฮะ
อ้า
เฮ้ยตอนโดนอะไรโดนโดนก้อนหิน
อะ
ฮะ
นี่ไงที่ผมบอก
เฮ้ยมันมีขา หินมันมีขา
ที่ผมบอกไง
ไอหินไอหินมันมันฆ่าฉันในก้อนหินนั่นน่ะ
ไงอะ
แล้วมันทำไงอ่ะ
หินไม่
มันกระทืบเลยมันเป็นแมงแมงมันเป็นแมงมุม The Call นะครับหรือว่าอีกานะครับจริงจริงๆใน Entity ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมเป็นอีกาตามฉากซึ่งอีกาเนี่ยจะเกาะอยู่เต็มไปหมดนะครับถ้าเราเดินไปเนี่ยมันก็จะร้องก้าก้าแล้วก็วิ่งแล้วก็บินหนีไปซึ่งอีกาตัวนี้นะครับผมจะร้องเตือนเรานะครับว่าข้างหน้าเนี่ยจะมี Entity ต่างๆนะครับอย่างเช่น Mandrake นะครับหรือว่าคุณลุงหุ่นหุ่นไล่กาเป็นต้นนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับผมแกรมปี้นะครับหรือว่าคุณลุงนะฮะคุณลุงนั่งรถเข็นเนี่ยจะเจอตอนท้ายฉากเลยนะฮะก่อนที่เราจะเข้า Final Boss นั่นเองนะครับผมซึ่งคุณลุงนั่งรถเข็นเนี่ยนะครับผมหากเราเก็บกลีบดอกบัวทั้งหมดแปดกลีบด้วยกันนะครับผมเขาจะทำดอกบัวให้เรานะฮะเราสามารถเอาดอกบัวเนี่ยไปวางตามจุดที่เราต้องการจะเกิดได้นะครับผมหากเราเกิดตายขึ้นมานะฮะเราจะกลับมาเกิดยังจุดดอกบัวที่เราวางไว้นั่นเองนะครับ Snare นะครับผมเป็นกับดักนะครับกับดักที่พื้นซึ่งมันจะเป็นรูๆนะฮะหากเราไปเหยียบนะผมเราจะโดนหนามทิ่มแทงนะซึ่งเป็นกับดักที่น่ารำคาญที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เราเสียจังหวะและเสียเวลาอย่างมากนะครับ
ฉันยังไม่ไปเลยเมื่อกี้มันยังแบบมาผ่านว้า
นี่ไงอีกานี่
อ้ายพี่แป้ง
อ่ะโอเค
โอ้โห
โอเคพื้นโลก
Eye Stalker นะฮะหรือว่าดวงตาลึกลับที่จ้องมองเราอยู่นะครับผม ซึ่งเมื่อเราไปถึงกลางทางนะฮะผมมันจะมีขอนไม้ที่มีดวงตานะครับผมวิ่งไล่เรานะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามันคือ Seeker ด่านสวนนั่นเองนะครับผมการวิ่งหนีเนี่ยจะไม่มีอะไรบอกทางเราทั้งนั้นนะฮะจะมีเพียงซ้ายและขวานะครับหากเราหันซ้ายไม่มีรูให้วิ่งไปต่อนะผมให้ไปขวาทันทีนะครับผมเทคนิคมีแค่นั้นเลยนะครับผมและต้องบอกก่อนว่าระยะทางการวิ่งนะครับผมมีกับดักตามลายทางมากมายก่ายกองนะหากเราเหยียบกับดักนะครับผมนะ Eye Stalker จะมีโอกาสที่จะตามเราทันได้นะครับผมหากมันตามเราทันเมื่อไหร่นะครับเราโดนมันกระซวกไส้ตายแน่นอนนะครับผมแต่เมื่อเราวิ่งจนสุดทางแล้วเนี่ยนะครับผม มันจะเป็นฝ่ายที่ต้องตายจากเราไปเองนะครับเพราะว่าคุณลุงหุ่นไล่กาจะมาช่วยเรานั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเดินลัดสนามยังไงล่ะ
จบแล้วมั้ง
เฮ้ยเจอทางขาดเพื่อนเจอทางขาด
แล้วทำไงอะกระโดดเหรอ
โดดข้ามเลย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันจะลากฉันมันจะล ฉันลงไป
อุ้ย
บอกแล้วว่าอย่าเหยียบหญ้า
ลุง
อุ้ย
อุ้ยลุง
ขอบคุณมากครับลุง
ลุงฮีโร่
ฉันจะเอาแก ไปไว้ในเตาผิงนะทุงทุง ไปละ โอ้โห ทุงทุงซาฮู
โหลุงโคตรเท่อะ
จำไว้ อย่าเหยียบหญ้า
หล่อจัด
แบรมเบิลนะครับหรือว่า The Lamp นะครับผมเป็น final boss ของด่าน The Outdoor ตรงนี้นะครับผมนะครับรูปร่างเป็นเถาวัลย์นะฮะและมีหัวเป็นโคมไฟนะฮะซึ่งเทคนิคการหลบนั้นง่ายๆนะครับผมง่ายมากเลยหากได้ยินเสียงมันผุดขึ้นมานะฮะและโคมไฟที่หัวมันสว่างนะครับผมให้อยู่นิ่งๆไว้นะครับผมห้ามขยับตัวนะฮะ
เป็นมันเป็น
มันจะไม่ทำอะไรเรา มันจะเดินผ่านไปแบบเฉยๆนะฮะ
วันเหรอ
เมื่อโคมไฟที่หัวมันดับลงนะครับผมเราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระนะครับผมแต่เมื่อโคมไฟมันสว่างนะให้อยู่นิ่งๆนะครับผมหากเราอยู่ไม่นิ่งแล้วมันเห็นนะครับผมมันจะเอาหนามมาซอยตูดเราครับซอยจนตายนั่นเองนะครับระวังให้ดี
ไอตัวนี้ แล้วเราจะหนีมันได้ยังไงอะเนี่ย
ถ้าเกิดเราถ้าเกิด เหมือนกับว่าถ้าเกิดมันมีแสงเหมือนชาโม่โดนอย่างเงี้ยจับโดนตายเลย เฮ้ยเฮ้ยมันดับไฟ
อ๋อแล้วถ้ามันดับไฟเราเดินได้ปะ
เฮ้ยได้ได้ได้
ไปไปไปพี่กิตไป
และในส่วนของ Final Boss สุดท้ายนะฮะให้เราหานะครับผมคันโยกที่มีกิโยตินทั้งหมดสามอันนะฮะสับให้ครบนะครับผมแล้วเดินทางไปยังทางออกนะฮะเราก็จะพบกับฉากจบนะครับผมซึ่งคุณลุงหุ่นไล่กาเนี่ยก็จะมาช่วยเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับกระซวกหน้าไอ้แบรมเบิลนะฮะ จนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนจบนั้นเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุงหุ่นไล่กาและเจ้าแบรมเบิลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเลยครับผม
เฮ้ยเส้นทาง
ทางอย่างกว้างเลยกว้างกว้างมากมาเร็ว
ไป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  yes
ว้าววู้
ว้าวว้าว
โอ้
เอ้ย
เย้
เฮ้ยตามมา
เฮ้ย
พวกมัน จะไปไหนไม่ได้
เฮ้ยลุง
โอ้
แก
ลุงอยู่
โห
กับพวก
อะ
เลย
ต้องเจอกันหน่อย โอ้ การต่อสู้ระหว่างลุงและรากไม้โอ้โหลุงเราเออ
โอ้ลุงมันฮุก
พวกเราตกน้ำเออลุงจัดการมันฉันจะจัดการแก มาเดินบนสวนฉันได้ยังไงฮะ
เอาละครับผมนี่คือวิธีการหลบหลีก Entity ต่างๆนะครับหรือว่าพวกปีศาจต่างๆนะฮะในแมป The Outdoor ส่วนแรกตรงนี้นะครับผมนะฮะหากใครชื่นชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่กุ๊ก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 จุ๊กรูบ๊ายบาย